สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ตอนนี้สาวดำพารวยนะคะกับน้องชายนะคะที่ขับรถ พาสาวดำมากับพระอาจารย์นะคะหรือว่าพ่อปู่388นะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่คำชะโนดตามที่พ่อปู่ศรีสุโธได้สั่ง บัญชาการมานะคะ ก็มี FC หลายๆท่านเลยถามว่าพี่สาวดำทำไมช่องสาวดำไม่เห็นลง โทรศัพท์เครื่อง ที่เป็นเครื่องช่องของสาวดำพารวย มันมีอาการโหลดลงไม่ได้นะคะ วันนี้ก็ตั้งใจว่า ไปที่ คำชะโนดขากลับก็ว่าจะแวะไปหาเจ๊แดงนะคะก็จะให้เจ๊แดงทำให้นะคะ เพราะว่าเขามันขึ้นมาบอกว่าเต็มนะคะแต่ก็เคยได้ยินน้องบอกนะคะเคยได้ยินเจ๊แดงบอกว่าให้เข้าไปลบคลิป ในช่อง YouTube ที่เราเปิด ตั้งแต่วันที่เราเปิดมาจนถึงบัดเนี้ยน่ะมันเป็นพันๆคลิปอ่ะแต่ว่าสาวดำนะเข้าไปลบในช่อง YouTube สาวดำทำไม่เป็นค่ะ เอาไปให้ที่ร้านเขา ร้านใหญ่ร้านน้อยเอาไปให้เขาเขาก็บอกว่าเขาเข้าไปลบในช่อง YouTube ไม่เป็น ต้องไปถามคนที่เขาเปิดช่อง YouTube ค่ะ สาวดำก็เลยได้มาทางนี้แล้วนะคะได้มาทางเนี้ยได้มาทางบ้านเจ๊แดงเนี่ยแหละค่ะตอนนี้กำลังจะเข้าอุดรนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่ได้ส่งปัจจัยมาให้สาวดำมาร่วมกันซื้อ นะคะซื้อเครื่องไหว้บูชา นะคะเปิดโชคเปิดลาภใหญ่นะคะซึ่งก็จะทำถวายพ่อปู่ในวันที่21นะคะ ก็จะมี เครื่องเสียง นะคะแล้วก็มี ร้องเพลงรำอะไรถวายพ่อปู่นะคะ ก็จะมีจัด บายสีชุดใหญ่เลยนะคะก็3ชุดนะคะ3ชุดชุดใหญ่ก็ท่านผู้ชมก็จะประมาณสักน่าจะไม่เกิน 30,000 บาท นะคะก็ขอ ให้ FC ทุกๆท่านรอรับโชคนะคะซึ่งโชคท่านจะให้หลังจากทำพิธีบายสีแล้วนะคะ ค่ะท่านสาวดำก็จะทำตามพ่อปู่สั่งทุกอย่างนะคะท่านผู้ชม นะคะส่วนตัวเลขนั้นก็จะให้ หลังจาก ทำเซ่นไหว้แล้วหรือว่า จัดพิธีบายสี ทุกสิ่งทุกอย่างให้พ่อปู่แล้วนะคะ ก็จะหลังจากนั้นนะคะก็ถึงจะได้เอาตัวเลขลงให้ FC ทุกๆท่านค่ะ นะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เป็นห่วงสาวดำนะคะ ที่เป็นห่วง ร่างพ่อปู่นะคะก็ถามข่าวมาขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ เมื่อกี้อ่านคอมเมนต์นะคะ ช่องสาวดำพารวยนั้นยังไม่ได้ลง 2-3 วันแล้วค่ะ หลายๆท่านก็แชร์ไปนะคะ เพื่อเป็น สะพานบุญด้วยกันนะคะเนี่ยอย่าลืมเข้าปั๊ม ค่ะเพื่อเป็นสะพานบุญนะคะ ท่านผู้ชมตัวเลขนะคะ ก็จะให้หลังจาก วันที่21นะคะขอทุกๆคนเข้าใจนะคะ แล้วก็วันนี้ถ้ากลับมาไม่ค่ำก็ว่าจะเลยไปหาเจ๊แดงนะก็มีเจ๊แดงเขาเก่งเก่งหลายเก่งทุกด้านเลยนะคะ ก็เคยอยู่ด้วยกันมา 7-8 วันตั้งแต่โน้นแหละค่ะ เจ๊แดงเขาเก่งมากนะคะ แล้วเขารับรองว่าเห็นปั๊บนี่เขาก็จะจับลบ <laughs> เหมือนเที่ยวก่อนท่านจำได้ไหมที่เจ๊แดงกันลบอันคลิปสาวดำเกลี้ยงเลย <laughs> ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อย่าลืมตามต่อนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ ด้วยนะคะ จะได้เป็นสะพานบุญด้วยกันค่ะ นะคะ ได้เป็นสะพานบุญด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ ตอนนี้ก็จะเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ ก็ขอบอก FC ทุกท่านนะคะ ตัวเลขจะให้หลังจากวันที่ 21 ทำพิธีแล้วนะคะ ก็ชุดใหญ่นี่สาวดำว่าก็น่าจะอยู่ประมาณ 30,000 กว่านู่นแหละนะคะก็จะมีเครื่องค่าเครื่องเสียงก็จะประมาณ 5,000 ค่ะท่านผู้ชม ใครมีปัจจัยพอจะส่งมาช่วย กันคนละเล็กละน้อยนะคะ ซื้อของเซ่นไหว้นะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหมูไก่ นะคะ ผลไม้เก้าอย่างคือ 3 ชุดค่ะท่านผู้ชม แต่เป็นชุดใหญ่นะคะ เพื่อที่เราจะได้รับโชครับลาภนะคะ รับโชคค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าก็เป็นคลิปสั้นๆ จากสาวดำนะคะ